ส่วนปัจจัยนี้เอาไปนับก่อน
สาธุ
นับนับดูซิว่าเท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่ครับ
นับดูซิเออนับต้นก้อน
ครับ น้อมนำถวายครับ
สาธุ
สา สาธุ สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
อนุโมทามิสาธุ
นี่ก็ปัจจัยจากบริษัท
เดอะฟินิกครับ
เดอะฟินิก ถวายอาหารและก็ถวายปัจจัย เพื่อ เป็นบุญเพื่อเป็นกุศลก็ขออนุโมทนาบุญกุศล ขอให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ ให้มีโชคมีลาภให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีเงินไหลนองให้มีทองไหลมาทำมาค้าขายกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนปัจจัยนี้เอาไปนับก่อน
สาธุ
นับนับดูซิว่าเท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่ครับ
นับดูซิเออนับต้นก้อนบริษัทเดอะฟินิกพร้อมกับคณะสายบุญถวายอาหารถวายปัจจัยเพื่ออำนวยความสะดวกในการให้กับพระเจ้าพระสงฆ์
ครับ
สี่ล้านเท่าไหร่นะ
สี่แสนครับ
สี่ล้านสี่แสนสา
สาธุครับ
ธุ
สาธุสาธุ
ส่วนปัจจัยสี่ล้านสี่แสนนี้พระอาจารย์ก็จะเก็บเอาไว้ถ้าใช้สอยหรือว่าทำบุญทำกุศล แล้วก็พระอาจารย์ยังตั้งใจ พร้อมกับ ประธานบุตร
ครับ
ที่จะไปทอดผ้าป่าให้กับญาท่านอุดมเนาะ
ครับสาธุครับ
อยู่ที่แขวงไชยบุรี
เมืองเงิน
เมืองเงินแขวงไชยบุรีก็กำหนดคร่าวๆก็ประมาณ เดือนหนึ่ง
ครับ
วันที่สิบแปดเดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตรงกับวันเสาร์ ใช่ครับ
ก็ ตรงกับวันเสาร์วันเสาร์ที่สิบแปดเดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปด
ครับ
ซึ่งพระอาจารย์ตั้งงบที่พระอาจารย์ว่าจะออกเป็นเจ้าภาพเบื้องต้นว่าหนึ่งร้อยล้าน
สาธุครับ
ก็เลย บอกแจ้งการคร่าวๆให้พอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมได้รับรู้แต่วันนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกโอ้ ถ้าบ่ถ้าบ่มัดจำนี่ เดี๋ยวเงินมันสิหมดก้อน วันนี้พระอาจารย์ก็เลยขอมัดจำโยมพี่วุฒิไว้ก่อน
โอ
หนึ่งแส้น
สาธุ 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 โอ้ยขนลุก สาธุสาธุ
อันนี้ มัดจำกับโยมพี่วุฒิไว้ก่อนหนึ่งแสนก็ประมาณคิดเป็นเงินกีบตอนนี้ก็ หกสิบกว่าล้าน
หกสิบกว่าล้านครับ
เออหกสิบล้าน
สาธุครับ
ถ้าพระอาจารย์บอกมัดจำนี่เดียวเงินสิหมดก่อน อ่า
สาธุ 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 สาธุ
อ่าอันนี้มัดจำเด้อเนี่ย
สา สาธุ เอารับนำกันเด้อ
สา
สาธุ สาธุ สา ธุอนุโมทามิสาธุสาธุครับท่านประธานก็จะรับเงินมัดจำนี้เป็นต้น และหลังจากนี้เราก็จะ จัดผ้าป่าต่อยอด เนาะโดยที่พวกเราเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันเห็นดีบ่ เห็นดีสาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุสาธุ
ได้
อันนี้ก็จะเป็นต้นต้นต้นและก็เดี๋ยวเราจัดผ้าป่าต่อยอดกันอีก
ต้น แล้ว แล้วก็อีกสามสิบล้านเดี๋ยวพระอาจารย์วันนั้นพระอาจารย์ก็จะควักผงเพิ่มอีก
สาธุกับ เราก็ตั้งเป้าหมายว่าเรามีต้นละร้อย
อืมรอ